ก่อนอื่นเฮาเฮาสิมาหยิบอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ เราจะมาหยิบไอ้ตัวนี้นะคะ เราจะมาฉีกใบตองให้มันได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาพันใส่กับดอกไม้นะคะเนาะ อันนี้ดอกไม้อันนี้เนาะค่ะเนาะเฮาสิมาพันใส่กับดอกไม้อันนี้นะคะ เราจะมาพันใส่ดอกไม้ เฮาได้ดอกไม้กับใบตองแล้วแม่นบ่ค่ะ แล้วเราก็จะมาทำวิธีพันนะคะ ก็จะว่างเฮาก็สิว่างอันอัน เฉียงเขียงนะพี่น้อง ว่างดอกไม้เฉียงเขียง วางเฉียงเขียงไปแบบนี้นะคะ อ่า เราจะวางเขียงแล้วก็เราก็จะพัน พัน พันเนาะค่ะเนาะ พันดอกไม้นะคะ คือเฮาสิพัน พันดอกไม้ให้แน่นๆนะคะ เฮาก็พัน พัน พัน พันพี่น้อง อืม เฮาก็พันไป พันไปพี่น้องจ๋าพัน พันให้ดอกไม้ได้แน่นๆนะคะ พัน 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 แล้วเราก็จะได้ออกมาแบบนี้พี่น้อง นี่ ดอกไม้นี่ก็สิแน่นเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ก็จะแน่น แน่นเราก็จะ มาหนีบ อืม พี่น้อง เราก็สิมาหนีบ ได้อีกแล้วนะ ก็คือได้ดอกไม้อันนี้แหละค่ะ เอาก็สิมาใส่ดอกนี่นะคะเนาะ นี่ก็คือจะจะพันให้มันได้เนี่ย ดอกนี้นะคะ เฮาก็สิมาพันดอกนี้ก็พันคือกันละกับดอกไม้อ่ากับดอกสีขาวนะคะ เราก็พันเหมือนกันนะคะ ก็วางเขียง เขียงคือกันค่ะ เขียง เขียงเหมือนกันนะคะ เอาดอกไม้ มันสีดอกไม้มันสิเป็นก้านเลยค่ะเด้อ เราก็จะวางเขียงนะคะ วางเขียงเฮาก็สิพันคือกันนะพันคือกันค่ะ พันเหมือนกันเลย พอเราวางเขียงได้แล้วเราก็จะพัน พัน พันให้มันแน่นๆเนาะค่ะเนาะ พันให้แน่นๆเลย ถ้าพันบ่แน่นดอกไม้หลุดเนาะค่ะ ก็คือพันให้แน่นๆไปเลยนะคะ นี่ พัน พัน พันไปเลย พันเลยค่ะ พันเลยนะคะ แล้วก็จะพัน พัน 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 คือเก่าละคือกันละพี่น้อง เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ดอกไม้นี่ก็สีแน่นเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้จุกเนี่ยก็จะแน่นนะคะ แล้วก็มาแมส แมสไว้เลย เห็นไหม มันก็จะได้ออกมาแบบนี้พี่น้อง เราก็จะมาใส่ทาบกันแบบนี้ นะคะ เราก็สิมาใส่ทาบกันแบบนี้พี่น้อง เย็บทาบกันนะคะ แล้วก็ เย็บเย็บ ต่อกันเลยค่ะเย็บแบบนี้เด้อพี่น้อง พอเขาเฮ็ดเสร็จแล้วนะคะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเอามายิบยิบต่อกันแมทแมทต่อกันเนาะค่ะเนาะแมทต่อกันนะคะ แมทต่อกันแล้วเขาก็ได้แล้วเขาก็เอามาใส่ ติดแบบนี้นะคะมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ยังบ่เสร็จสมบูรณ์เด้อค่ะเด้อ อันนี้เขาสิมาพันมาพันให้มันได้แบบนี้นะคะเนาะ คือ เราจะมาเอารอบข้างดอกดอกรอบข้างนี้นะคะ ก็คือเราจะเอาใบดอกไม้อันนี้นะคะ เนี่ยเราตัดออกมาแล้วนะคะ ตัดออกมาแล้วเราก็สิมาพับให้มันได้แบบนี้นะคะเนาะเราก็จะมาพับพับ กึ่งกลาง แล้วเราก็จะพับ ให้มันได้องศาแบบนี้นะคะแล้วก็พันเข้า พันเข้าไป ได้องศาแล้วเราก็พันเข้าไปนะคะ มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็แมส ไว้ สิมาแมสไว้มันเป็นแบบนี้พี่น้อง เอาสิมาเห็ดอันอันต้นนี้ต่อด้วยค่ะเด้อเราจะมาทำกลีบนี้ต่อนะคะว่าวิธีทำกลีบอย่างนี้ทำยังไงนะคะก่อนอื่นเอาไปต่อให้มันได้องศานะคะให้มันได้องศานะสิกาเอาถ้าได้ก็ได้แล้วแต่นะพี่น้องเราก็จะมาพับ จุดศูนย์กลางนะคะเพื่อที่จะหามุมพับให้มันได้แบบนี้นะคะเนาะศูนย์กลางแล้วก็มาพับพับแบบนี้พี่น้องจึ๊บ สองทบนะคะสองทำนี้ก็คือกันค่ะพี่น้อง ให้มันได้อย่างนี้นะคะให้มันได้อย่างสีพี่น้องแล้วเราก็จะมาจับทาบกันนะคะ จับทาบกันให้มันได้อย่างสีพี่น้อง จับทาบกันไว้ให้มันได้ให้มันเป็นออกให้มันเป็นกลีบออกมาอย่างนี้พี่น้องให้มันเป็นกลีบออกมาแบบนี้พี่น้องจะได้สวยงามเนาะค่ะเนาะ ให้มันเป็นกลีบออกมาแบบนี้นะคะแล้วเรากลับมาแม่หรือเก่าละค่ะ แมสไปเพื่อ ติดไว้ให้มันอยู่นะคะเนาะ นี่ แมสแล้วก็ มาตัดแต่งนิดนึงนะคะ นิดนึงเพื่อความสวยงามนะคะก็จะออกมาได้เป็นกลีบแบบนี้นะคะเนาะ เราก็จะได้มาเป็นกลีบแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เอามาติดนะคะ เราก็จะมาติดติดแบบนี้นะคะ เราจะมาติดแบบนี้มันจะเป็นกลีบนี่ค่ะพี่น้อง มันจะเป็นกลีบนี้นะคะกลีบนี้กลีบนี่ค่ะ พี่น้องจ๋า เราจะมาติดยังไงนะคะ เราก็จะมาติดแบบนี้พี่น้อง เราก็จะมาติดแบบนี้ ติดแบบนี้เลยพี่น้อง ไม้จิ้มฟันเลยค่ะ ไม้จิ้มฟันจิ้ม ลงไป นะคะ ต่อ ต่อนะพี่น้อง ฟัน จิ้ม ต่อ
จัดตกแต่งหยังพี่น้อง มันได้มาแบบนี้แม่นบ่ดอกไม้ข่อยมันหลายหลายข่อยสิมาจัดตกแต่งสักนิดหนึ่งนะพี่น้องเนาะข่อยสิมาเสียบลงลงไปนี่พี่น้อง เพราะว่า ดอกไม้ข่อยหลาย จะมาเสียบลง เสียบลงตรงนี้ เออ เสียบลงตรงนี้อืม สวยงามพี่น้องเอ้ยอลังการเสียบลงตรงนี้ เสียบตรงนี้ เสียบตรงนี้ตกแต่ง ตกแต่งไปพี่น้อง เสียบลงตรงนี้ แล้ว ตรงนี้พี่น้องตรงนี้มันว่างไหมบ่ตรงช่องนี้มันว่างใช่ไหม เราก็จะเอาดอกไม้อะไรมาเสียบสับวาง เนี่ยพี่น้องดอกไม้มันเหลือเยอะแยะ เราก็จะสับวางกัน ไป สับไปเลยพี่น้อง สับไปเลยดอกไม้เราเยอะแยะ พี่น้อง ดอกไม้เฮามันเหลือเนาะ เหลือเยอะแยะเลย พี่น้องดอกไม้เฮามันเหลือเยอะแยะเราก็ใส่ลงไป เราก็ใส่ตรงลงไปตรงที่มันว่างนี่พี่น้อง ตรงที่มันว่างเราก็ใส่ดอกไม้ เนี่ย พี่น้องเอ้ยซ้ำนี่แหละพี่น้อง ไม่ได้ยาก พี่น้องจ้า และแล้วก็กระทงของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ จะออกมาประมาณนี้นะคะเนาะพี่น้อง สวยปะพี่น้องก็จะข้างในก็จะตกแต่งอย่างนี้นะคะ พี่น้องจ้า แล้วเสร็จไปแล้วหนึ่งนะคะ สวยงามอลังการไหมจ๊ะ เออพี่น้อง ข่อยก็เคยเฮ็ดอยู่เยอรมันข่อยก็บ่มีใบตองกล้วยแบบนี้เนาะค่ะเนาะอยู่เยอรมันข่อยเอาใบตองอันนี้เฮ็ดเอาพี่น้องมันก็มีบ่หลายดอกพี่น้องก็เฮ็ดไปเพราะว่ามันแล้วๆซื่อๆหั่นน่ะพี่น้อง สวยงามอลังการตามท้องเรื่องนะคะ
ในที่สุดก็เสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องจ๋ากระทงสองอันค่ะ สองอันนะคะ นี่อันหนึ่งค่ะ อันนี้สวยอลังการเลยค่ะเด้อ อันนี้ อีกคนละแบบนะคะเนาะใส่ดอกไม้ตกแต่งดอกไม้ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้สิตกแต่งดอกไม้ข้างใน จะเน้นสีขาวมากนะคะ ไม่เป็นสีเหลืองก็สีขาวนะคะ ก็จะเน้นแบบนี้นะคะ เน้น เน้นข้างในเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีก นี่นะคะ ตัวนี้ดอกไม้จะเยอะนะคะ เนี่ยสวยงามอลังการเหมือนกันนะคะ เราก็จะปักดอกไม้ให้เป็นมุมๆของ มุมสวยๆนะคะ พี่น้อง งามบ่พี่น้องงามบ่ เออ กระทงสองอันเนี่ยเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ สองร้อยแปดสิบได้แค่นี้นะคะ พี่น้องจ๋าอืม อืม พี่น้อง ข่อยยังพันได้ล่างหนายเลยพี่น้องเอ้ยข่อยมาเห็ดกระทงไปลอยกระทง โอเคค่ะ